ก็เก็บไปเลยนะคะ เก็บเอายอดมันแล้วเดี๋ยวให้มันแตกใหม่ หอมๆเลยเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่ก้อยจะพาเพื่อนๆมาเก็บผักนะคะ เอาไปทำอาหารเนาะ เดี๋ยวจะทำเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาคิดกันนะคะ วันนี้มีผักไทยยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ ก็ว่าจะเก็บไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยสำหรับเอาไปทำอาหารค่ะ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยค่ะ นี่นะคะ ผักไทยก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ ตรงแปลงนี้ก็สำหรับเก็บเมล็ดนะคะ เอาเมล็ดก็เลยมีปลูกอย่างละต้น2ต้นเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์พร้อมนะคะ กระด้งกับกรรไกรนะ เดี๋ยวจะมาตัดผักเอาไปทำอาหารกันค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวก้อยจะเก็บอันนี้ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวขอวางดีๆก่อน เก็บ แมงลักนะคะ โอ้โห แมงลักใบงามมากเลย เดี๋ยวตอนนี้เริ่มจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ก็เลยผักบางตัวเนี่ยก็เริ่มทยอยตายแล้วนะคะ เมื่อกี้แตงกวาก้อยก็ตายนะ แตงกวาต้นใหญ่ต้นเล็กยังโอเคอยู่นะคะ แตงกวาก้อยต้นใหญ่ตายแล้ว ก็ทยอยกันตายแล้วนะคะช่วงนี้นะ ผักที่ มันทนหนาวได้บ้างก็อย่างเช่นพวกเนี่ยสะระแหน่ โหระพาแมงลักเนี่ยมันจะตายช้าที่สุดนะคะตายช้าที่สุดก็ยังพอได้เก็บกินนะคะ น่าจะปลายเดือน10ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก้อยก็จะใช้ เอากรรไกรมาแต่ว่าใช้มือเด็ดแล้วกันนะคะ เพราะมันง่ายดีเนาะ โอเค เด็ดเอา อ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ไปกินนะ เอาไปกินกับอะไรดี ทำน้ำยาขนมจีนดีกว่าเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเก็บผักเยอะๆเลยค่ะ ไปกินนะ เอาแมงลักหอมๆเนี่ยค่ะ หอมมากเลย สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห น้ำลายไหล <laughs> สุดยอดของคนไกลบ้านนะคะ คือผักไทยนี่แหละค่ะ ย่าเห็นไหมคะ เห็นไปไหม เหลืองๆเนี่ย อากาศมันเปลี่ยนนะคะ จากร้อนมาเย็นมันก็จะเหลือง ก็จะเหลืองบ้าง อันไหนเหลืองก็เด็ดออกไปนะคะ อันไหนที่มัน เขียวๆก็กินนะคะ เพราะว่าผักแถวนี้ก็ปลอดสารทั้งหมด โอ้ยหอมค่ะเพื่อนๆ ยิ่งโดนยิ่งหอมเนี่ยเห็นไหม เห็นใบไหมคะ เริ่มเหลืองละ เหลืองเพราะอากาศเขาเปลี่ยนนะคะ ร้อนสุดมาหนาวสุดนะ เมื่อคืนก็ต้องนอนห่มผ้านะคะ เพราะว่าหนาวแล้ว แต่กลางวันนี่ก็ร้อนนะคะ ร้อน ร้อนร้อนหนาวหนาว ผักก็ไม่ไหวแล้ว คนก็ไม่ไหวเหมือนกัน นี่ชุบ ก็เก็บไปเลยนะคะ เก็บเอายอดมันแล้วเดี๋ยวให้มันแตกใหม่ แตกใหม่ก็กินอีก เก็บอีกกินอีก อึช อึบ เนี่ยค่ะ อากาศเย็นแต่ว่า ฝนมันก็ทิ้งช่วงนะ ก้อยก็เลยเอาน้ำมาไว้สำหรับ ถ้ามันแล้งมากก็จะลดให้บางต้นถ้าต้นอ่อน เห็นไหมคะใบเหลือง เหลืองก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเด็ดออก อันไหนกินได้ก็กิน อันไหนกินไม่ได้ก็ ทิ้งหรือทำปุ๋ยนะคะ เนี่ย มันมีดอกนะ ดอกแต่มันดอกเล็กๆอะไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวไป เอาต้นไว้ใหม่ ต้นนี้ไม่ไว้อ่ะ ต้นนี้กินเลย เดี๋ยว ต้นที่มันสมบูรณ์ก็จะเอาดอก ถ้าพวกแมงลักกะเพราโหระพานะคะ ถ้าเรา ไม่เก็บดอกออกเนี้ย มันจะแก่ค่ะเพื่อน มันจะแก่ก็คือมันจะไม่แตกใบใหม่เพิ่ม มันก็จะเป็นดอกแก่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้นก็แก่ ดอกก็น้อย พอต้นแก่ใช่ไหมคะ ใบมันก็ออกน้อย ก็จะได้ไม่เหมือนเดิม ก็ต้องเลือกไว้อันไหนที่เอาเมล็ดอันไหนกินนะคะ ก็เก็บแบบนี้แหละ ดูต้นใหญ่มาก อะไรนะ ยี่หร่านะ ยี่หร่าต้นใหญ่มาก อวบ มันจะมีเมล็ดให้ก้อยไหมเนี่ย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปเก็บมาสาระแหน่ เก็บสาระแหน่ต่อ ใกล้ๆกันนี่แหละ เนี่ย สาระแหน่ก็กินกับ น้ำยาขนมจีนอร่อยนะ นี่ เก็บเอาแต่ยอดมัน ส่วนเดี๋ยวให้มันแตกเพิ่มนะเนี่ย เห็นไหม เห็นข้อตาไหม ก็เดี๋ยวมันก็ออกมาเพิ่ม แล้วก็เก็บแต่ยอดไปกิน อันไหนที่มันเลยออกมาข้างนอกก้อยก็เด็ดออกนะคะ ตกแต่งต้นไปด้วย มันจะไปทำให้แบบต้นอื่นรกกันนะคะ หอมๆเลยเพื่อนๆ อยากกินลาบ เห็นสะระแหน่งามๆก็อยากกินลาบ กินลาบซะดีไหมนะ เนี่ยอันไหนที่มันเกินมาก็กระเด็ดนะ เด็ดออกจากถนนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมันโดนเหยียบเนี่ย เดี๋ยวไปเลือกที่บ้าน หอมมากเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดผักไทย โอเค ดูต้นกุยช่ายค่ะเพื่อนๆ กุยช่ายนะนี่ก็ไม่ได้กินสักที เดี๋ยวจะตัดเอาไปทำขนมกุยช่ายแต่ว่ายังไม่ได้ทำเมนูกุยช่ายนะ เดี๋ยวขอกิน ขนมจีนน้ำยาก่อนแล้วกันนะ นี่ต้องมาเก็บอันนี้ออกด้วยนะหญ้าขึ้นเร็วมาก นี่ค่ะนี่เพื่อนๆดูนี่นี่อะไรผักแพรวนะคะ เก็บไปกินกับขนมจีนโหย หอมมากเพื่อนๆหอมมาก เก็บยอดมัน เอาไปเลยไปเลย ผักแพรวผัก สะระแหน่เนี่ยรากเขาอยู่ใต้ดินใช่ไหมคะเขาจะไม่ตายนะฤดูหนาว ถ้ามีน้ำหิมะตกก็ไม่ตายค่ะเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่ในช่วงฤดูหนาวเขาก็จำศีล ก็อยู่ใต้ดินนะคะรากเหง้าเขาอยู่ใต้ดิน แล้วพอฤดูใบไม้ผลิก็งอกขึ้นมาใหม่ ปลูกครั้งเดียวกินยาวๆเลยค่ะที่ญี่ปุ่นก็ดีนะนี่ก็เก็บไปสักกำเล็กๆเนี่ย โอ้ยขนมจีนนะอร่อยนะนี่เก็บไว้นี่ เดี๋ยวมาจัด กะเพรายังก่อนนะคะกะเพรายังก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บวันนี้พอก่อน เนี่ยค่ะเพื่อนๆกระชายนะนี่กระชาย กระชายต้องกินกับอะไรดีล่ะ น้ำพริกเนาะน้ำพริกทำน้ำพริก น้ำพริกกะปิแล้วก็ใส่กระชายโอ้โห แล้วก็ส้มตำนะคะนี่อ่อนๆอย่างเงี้ยเราถอนไปเนี่ยแล้วไปแบบปอกลอกล้างดีๆแล้วก็กินกับส้มตำ สุดยอดเนี่ยค่ะเห็นไหม ก็มีทั้งหมดหลายกออยู่นะ1 2เนี่ย3แล้วก็นี่ค่ะเห็นไหม กระชายอันนี้ปลูกทีหลังนะคะ ก้อยเอาซื้อมาจากร้านเอเชียนี่แหละค่ะพี่คนไทยที่เขาขายเนี่ย แล้วก้อยก็เอา รากมันไปกินส่วนหัวมันเขาก็ฝังไว้นะคะเห็นไหม งอกมาเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่ขาดแล้วค่ะไม่ต้องสั่งแล้ว <laughs> แล้วก็เนี่ยค่ะกุยช่ายนะกุยช่ายอันนี้ก้อยปลูกจากเมล็ดปลูกเอง อันนู้นปลูกจากต้นนะคะปลูกจากเหง้า ความโตก็ต่างกัน นี่ ให้เพื่อนดูเห็นไหมคะนี่ นี่แมงลักนะคะ ใช่ค่ะแมงลักหอมหอม แมงลัก เดี๋ยวก็จะเอาเม็ดนี่ ต้นนี้แหละเอาเม็ด เอาเม็ดเอาเม็ดมีหนอนด้วยเดี๋ยวจัดการหนอนก่อน เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้นนี้เอาเม็ด ปล่อยเอาเม็ดต้นอื่นกิน ปล่อยเอาเม็ดต้นเดียวก็พอละค่ะนี่ ก็ให้ดูอันนี้ อันนี้เป็นแมงโหระพานะคะโหระพา มันจะเห็นว่าใบมันจะเริ่มเห็นไหมคะโหระพาจะไปก่อนเพื่อนเลยนะถ้าอากาศมันเย็นนะ เนี่ยอากาศมันเย็นมันเปลี่ยนนะคะเนี่ยเขาก็จะแบบเนี้ย แต่ไม่ใช่โรคใบเหลืองนะเพราะถ้าเป็นใบเหลือง เพื่อนๆดูยอดข้างในที่มันออกมาใหม่เนี่ยมันก็จะต้องเหลืองนะอันนี้ไม่เหลือง มันเป็นเพราะว่าอากาศเห็นไหมคะนี่ยังเขียวสดอยู่อันที่งอกมาใหม่เพราะว่าอากาศมันขึ้นขึ้นลงลงไงคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอันไหนที่ทนไม่ได้ก็เป็นสีเนี่ย ใบไม้ร่วงนะคะใบไม้เป็นสีเนี่ยไปก่อนเลย แต่ก้อยไม่ซีเรียสค่ะเพราะก้อยจะเอาเมล็ดนี่เห็นไหมคะ ขอให้แค่อันนี้โอเคก็พอนะคะเมล็ดมันโอเคก็พอ กะเพราเขียว งามมากๆเลย กะเพราแดง ต้นสูงมากเลยนะ เดี๋ยวก็จะให้ดูนะ ความสูงของเขานะ สูงมากๆเลยนะคะ ต้นใหญ่สวยดี หอมด้วย นี่ โอ้สุดยอดเลย โอเค เดี๋ยวไปดูต้นหอมนะคะ มีหอมอะไรให้กินบ้าง หอมแดงของเรา นี่ ก้อยปลูกหนึ่งงานนะ หนึ่งแถวหนึ่งแปลง กำลังงามเลยค่ะ แต่ก็กำลังจะอยากได้ไอ้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปกิน เก็บใบหอม เล็มเอาค่ะ อันต้นไหนต้นโตก็เดี๋ยวจะเล็มใบหอมไปกิน กินกับขนมจีน เล็มอย่างละต้นสอง ต้นละใบสองใบนี่ เดี๋ยวไปหาดูต้นไหนงามๆ นี่ค่ะ นี่ ก็เล็มเอาอย่างเงี้ย กินแบบนี้เอานะ อยากกินอยากกิน จริงๆมันก็ต้องรออีกหน่อยค่ะ ถึงจะแบบเก็บไปกินนะ อันนี้เป็นหอมกินหัวเนาะ หอมแดงอะค่ะ แต่ว่าเราก็อยากกินใบอะ ก็ไม่เป็นไร เล็มเอา ใส่สักหน่อยหอมๆก็ยังดีเนาะ โอเค ได้สักหน่อยหนึ่งประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเก็บถั่วไปสักหน่อยนี่ นี่ อะไร เนี่ยค่ะ ถั่วฝักยาว จริงๆแล้วมันต้องเอาไว้อีกหน่อยนะคะ ถึงกินได้ แต่ว่า ถ้าก้อยไม่รีบเก็บเดี๋ยวมันจะอากาศมันเย็นนะคะ เดี๋ยวมันจะตายนะ ก็เดี๋ยวอันไหนพอกินได้ก็จะกิน เก็บไปกิน นี่มีแมงด้วย แมงตัวนี้ค่ะทำให้แบบผักเป็นรูเป็นหนอนนะเนี่ย จัดการซะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรที่เราจะพอกินได้อีก ก็เก็บมาแล้วฝักหนึ่ง ดอกเต็มเลยนะคะ ยังไม่ มันเป็นดอกอ่อนเนี่ยค่ะ ลูกอ่อนเห็นไหมคะ ลูกอ่อน มันยังไม่ยาวเพื่อนๆ ทำอะไรดีเนี่ย เห็นไหม แต่ว่ามันดกมากๆเลยเพื่อนๆดูสิ ดูดอกมัน มีมดด้วย เดี๋ยวก็จะต้องเอามาจัดการมด เอาน้ำส้มมาฉีดนะคะ จัดการมด เนี่ยเพื่อนๆดูสิ เห็นไหม มันยังมีให้กินอยู่นะคะ แต่ว่ามัน เขาเรียกอะไรล่ะ มันปลายฤดูแล้วอะ ก็ต้องเสี่ยงกับอากาศ บางวันอากาศมันหนักมาก มันก็อาจจะทำให้ต้นตายได้เนี่ย ไม่เป็นไร ก้อยปลูกตรงร่องอะนะคะ ตรงร่องตรงกลางระหว่างร่องเนี่ย คือปลูกรอมะไอเนี่ย ก้อยปลูก ตรงกลางร่องตรงนี้ก็ใส่เป็นมันฝรั่งนะ คือรอมันฝรั่งโตแล้วค่อยเอาออก เนี่ยสงสัยได้แค่ฝักเดียว เดี๋ยวไปดูที่บ้านที่บ้านก็มีค่ะ ที่บ้านก็มีอยู่ ขอบคุณที่ติดตามมารับชมนะคะ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ